โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
สีอะไรครับนี่แปลกไหมวะ
เออลองมาถามเขาดู
เนี่ยเขาบอกแพนด้าดำพี่ก้า
มีแพนด้า
โลครับผู้หญิงออกบ้านนะครับผู้หญิงออกบ้านนะครับ
มาหน้าบ้านแล้วกดต้องเป็นกดนะครับ
ไปออกนอกบ้าน
แพนด้ามีสีแดงกับสีดำอ่ะเกลอยากได้สีอะไรครับ
อยากได้สี
สีแดงจะอยู่ฝั่งขวา สีดำ
สีแดงอยู่ฝั่งซ้ายสีแดงอยู่ฝั่งซ้าย
เลยค่ะ
เขามีแค่สีดำอ่ะ
แล้วก้าจะบอกทำไม
หนูเอาทุกตัวเลยที่เป็นแพนด้า
เขามีแค่สีดำอ่ะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้สีแดงคืออะไร
ไม่รู้เห็นบูบอกว่ามันมีสองสี
สีแดงมันจะเป็นเนี่ยเหมือนกันเลยแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่มันเป็นเสื้อสีแดง
ไม่นู่นอ่ะนู่นอ่ะ
อันนี้คือสี
เด็กนู่นลูกใครวะ
ดำเหรอ
ใช่
อันนี้สวยนะ
เออ
เอา
เออน่ารักดี
หนูไม่มีสีอะไรไอ้หนู
ตัวกลมเชียว
เอาข้างขวา
ฮะเอาข้างขวาหรือข้างซ้าย
มันน่าจะลงจุดเก็บมากกว่า
เอ้าแป๊บนึงนะพี่บอกเขาเอาแล้ว
เป็นสีแดง
ไม่งั้นพี่บอกเขาไม่เอาแล้วนะ ข้าง ข้างซ้ายมันเขาไม่มีอ่ะไอ้ข้างขวาเขาไม่มีอ่ะเกล
เอา
เกลเขามีแต่ข้างซ้ายอ่ะ
เอาข้างซ้ายก็ได้
ว้ายผู้ชายไม่อุ้ม
ทำไม พี่ดาดูดีครับพี่โฟบอกว่าพี่ดาไม่นุ่ม พี่ดานุ่มเร็วหน่อยเร็ว เย้
ไอเพชรมึงดูไอเพชรมึงดู ไอ้กล้ามาสาวผมพอ
ไม่จ้า
หัวน่าจะเหม็น
เออวันนั้นใช้ซันซิลสีเขียวกินคู่กับแลตตาซอยโอ้ผมแม่งยาวเลย
อะไรกูใช้เทสเม่ครับ
เอาโถอะไรวะใช้แลตตาซอยเดี๋ยวตอนเด็กตอนไปเรียนต่อเอาไอ้สัตว์สูบผมยาว
ใช้แลตตาซอยสระผมอะนะ
ใช่มันแดกสิ
ไม่คาวเหรอ
แดกครับ
อ๋อกิน
แดกแลตตาซอย แล้วก็ซันซิล
แลตตาซอยใส่ผม
ไม่ใช่ ผมยาวผมยาว
ใช่เหรอช่วยเหรอ
ช่วย ผมพิสูจน์แล้ว ใช่
เอ้ก้าไม่หนักเหรอเพื่อน
ฮะ
ไม่หนักเหรอ
อืม
พูดดีๆนะพี่ค่ะ
กูหลบก่อนเลยกูเน้นปลอดภัย
หนักหนัก
อืม
หนักความน่ารักได้ไหม
โอ้โห
อ๋อเพราะว่าน่ารักไม่เบา
โอ้โห
เป็นไงไอพอเดี๋ยวนี้กู
ไอ้เหี้ย ใจมึงได้ด้วยมึงสู้นะเนี่ย
เดี๋ยวนี้เพชรดีกีกับพอสอนพี่มา
ไม่
มีชื่อกูเฉยเลย
ไม่ผิดหวังที่กูพามึงไปงานท้องตามแลน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ไป
คืออะไร
อ้าว
ตามแลนคือ
อันนี้กูไม่ได้ไปช่วงนี้กูไม่ค่อยว่างกูติดงานโอซีกูไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่นะ
กูหนีก่อนแล้ว
มาละ ไอเดียแหละไอเดียแหละไอเดียแหละราชาภาคค่ำมาละ
ที่ใช่ไหม
เกลอันนี้คือพี่จะแนะนำให้รู้จักกับประธานภาคค่ำแก๊งพี่
สวัสดีค่ะ
รู้จักผู้หญิงทุกคนในเมือง
สวัสดีครับ
เอาละวุ่นวายแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมต้องรู้จักผู้
ก็ไปด้วยกันไง
มันไปงานทอล์กอะไรกับไอพอสงานอะไรไม่รู้อะ
ไม่ไทก้าก็ไปด้วยไง
พี่ไม่ได้ไป
ดิรออะไรดูแต่งตัวคล้ายๆกันนะแล้วก็อ้างว่าเป็น RJ
บ้า พี่ไม่ได้ไปอาถาม เกลเชื่อใคร
หนูเชื่อพี่
ถ้ากูโกหกเขากูตายตรงนี้เลย ไม่ตายกูไม่ได้โกหกควาย
พี่ด้าการอนเหรอคะ
พี่ไม่ได้ทำเกล ที่เกลเชื่อมันนี่
หนูรู้จักกล้าการอนไหม
อย่าพูดเขาไม่ได้เข้ามาอยู่ใน มันแบบซวย ไม่มี
กาก
อย่าลนอย่าลนอย่าลน
ก็วันนั้นที่มึงบอกว่าไม่เห็นเท่ากับไม่รู้เพื่อน
อันนี้เรื่องจริงอันนี้กูสาบานเลยวันก่อนมันก็พูดกับกู
ฮะ
มันบอกมึงเมียกูจับไม่ได้หรอกมันพูดอย่างนี้เลย
ไม่ใช่พอใช่ไหม
เล่นไปเลยกูอะไรสัตว์กู เดี๋ยวจบที่กูเบาที่สุดเพราะตอนนี้ทุกคนไม่ปลอดภัยเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูไปเคลียร์เอง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันหัดร้องเพลงนะเว้ยกล้ากูบอกให้
ไอ้เพลงอะไรวะ
ก็วันนั้นสาวถามพี่มีแฟนยังไอ้กล้าพูดสวนเลยเมียมีเมียพี่ต้องมา
ถ้าเมียไม่มา
ไม่มี
ว้าตายแล้ววุ่นวาย
พี่น้าไปร้องเพลงให้คุณดู
พี่ไม่เคยเลย
นั่นไง
พี่ไม่เคยทำอย่างนั้นสักครั้งเดียว
งานนี้มีมวย
ครั้งเดียวก็ไม่มี
มวยเลยมวยเลยมวยเลย
พี่ต้องร้องเพลงให้
อีแออีแออะไรแออีแอ
ร้องเพลงไม่เป็น
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วมึงกูหาเพลงไม่เจอด้วย
ประธานภาคค่ำประธาน
ภาคค่ำแต่ถ้าไอ้คนข้างพี่ของจริง
อันนี้เรื่องจริง
ไอ้หัวเขียวได้ชอบนั่นแหละชอบเปิด backing track ร้องเพลงให้
พี่แหลมไงพี่แหลมไงล่าสุดไงพี่แหลม
ล่าสุด ให้ไปขอซื้อโทรศัพท์ใครไม่รู้คุยนานเหมือนจะแลกเบอร์เขาไปด้วยเลยอ่ะ
พูดอย่างเงี้ยให้เมียกูด่าเลยจิบาย ชอบดูด้วยกูบอก
ให้ไปขอโทรศัพท์เขามึงจะแลกซิมกับเขาเลยปะ
มันต้องอย่างงี้เป็นเด็กเป็นซิมนอกเลยนะซิมต่างประเทศ
สองซิมเปล่ามันแบบว่าสลับรางบ่อย
ไม่แล้วซื้อโทรศัพท์เองไม่เป็นนะให้เขาจูงมือไปซื้อกูจะหลุด
อ่ะอันนี้เรื่องจริงแต่ไม่ใช่กูอันนี้เป็นคนละ
แต่ว่าพี่ต้องร้องเพลงให้เดียวฟัง พี่ด้าไปไหน
นี่ไปเอาเลยเขาเอามาแล้วเดี๋ยวพี่ไปเอาตังค์ก่อน
ไอหมีป่ะครับ
อะไรอ๋อมาขาย
พี่ขายหมีพี่ขายหมีใช่ไหม เหรอเหรอครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ครับฮัลโหล อยู่ไหมฮัลโหลได้ยินไหมครับ น้องเกลกระเป๋าอะไรครับ บอกเขากันเลยก็ได้
อ๋อ
เอ๊ะ
หนูกระเป๋า12
12ครับ12
ขอมูค่ะ
กระเป๋าอะไรครับพ่อค้า
หนูได้แล้วแล้วก็บิด เย้
กระเป๋าอะไรครับพ่อค้า
เขาไม่ได้ยินอ่ะ
ให้เหรอ
บอกในนี้ก็ได้ครับ บอกในข้อความก็ได้
ทักข้อความก็ได้ครับกระเป๋าอะไรครับเท่าไหร่ครับ
พี่ตาซื้อให้ด้วยขอบคุณค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับผม
อันนี้คืออะไรอ่ะวาเลนไทน์เหรอ
กระเป๋า100ค่าแฟชั่นก็100ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ถาม
สาย
ถามไม่ใช่ว่า
เปย์ซะด้วย
นี่คือของขวัญวาเลนไทน์เหรอหรืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน
ใช่ อันนี้คือของขวัญวาเลนไทน์
ไม่รู้ครบรอบเปล่า
ของขวัญวาเลนไทน์ด้วยเหรอ
ใช่ล่วงหน้าไง เพราะว่าเมื่อวาเลนไทน์เราไม่มา
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เฮ้ย
ยินดีครับ
ของขวัญวาเลน
แล้วกี่ดอก
วาเลนไทน์อะ
ถามไปดิ
โอ้โห
ถามไปดิเอากี่ดอกตามสูตรเลย
อะไรอ่ะไอพอ
ดอกไม้
อ่ะแล้วไหนของขวัญวาเลนของขวัญวาเลนไทน์เขาอ่ะ
ดอกไม้
แต่หนูให้พี่
ฮะ
เออของขวัญวาเลนไทน์อยู่ไหน
ไม่เป็นไรเกลให้พี่เยอะแล้ว
เออเอามึงเถียงกับบอสอ่ะ
มึงเห็นหัวม่วงๆไหมนั่นแหละของขวัญเขา
อืม
วันก่อนพี่ก้าก็ให้เป็นช่อเลย
อุ้ยตายแล้ว
เป็นช่อนี่กี่ดอกอ่ะเกล
หลายดอก
วายตายแล้วไอ้ก้านี่ไปซื้อประคองมาเลยแวะสะพานพุทธเนี่ย
ก็
ประคอง
บอกเกลไปเหลือ
จังหวะเดินถ่ายแล้วก็ไปถ่ายรูปสะพานพุทธต่อว่างๆก็ลงไปให้อาหารเต่าที่วัดประยูนด้วย คนวงเวียนใหญ่แท้จริงเลยกู
อุ้ยขอบคุณครับเอ้ยอันนี้พี่กินตลอดนะเวลาไปเล่น story อ่ะ
เอ้ย
เอ้ยแต่พี่ใช้เป็น
สีชมพู
โอ้โห
ใช่
นั่นไง
ขอบคุณนะครับ
ฮะ
มึงก็บอกไปดีพี่ไม่อยากกินช็อกโกแลตแล้ว
เดี๋ยวต่อวัดประยูนแล้วก็เดี๋ยวผ่านสี่แยกบ้านแขก
มึงพูดไปเลยมึงไม่อยากกินช็อกโกแลตแล้วมึงพูดไปเลย
ตีปากอพอสไหมเกล
ถูกกูไปดีกว่า
เดี๋ยว หนูตีให้
พอสแพ้ไหมเกลอ่ะคิดว่าไงอ่ะ แพ้ตลอด
มาสี่แยกมา
อุ๊ยขอโทษค่ะ
อุ้ยอุ้ยเอ้ย
ว่าแล้ว
เอาใหม่เลยเอาใหม่
ฟุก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 
มึงฟุก
ฟุกไอ้เหี้ยไม่นับเอาใหม่
ฟุก
เอาใหม่
เอาละ
ฟุกฟุก
ไม่นับ
ฟุกชุบก่อนชุบก่อน
กูชนะ
มันฟุก
ไม่มันฟุกมันฟุกไม่จริงไม่จริง
ไม่นับ
อันนี้เป็นแค่ความฝันเชื่อกู
วอร์มอ่ะตอนแรกเขาวอร์ม
ถูกเพื่อนแหมกูเอาใจช่วยว่าเฮ้ยไอ้พอที่มึงแม่งไอ้สัตว์โกงเขา
มีเพลงเอาเพลงเราเก่าไหมมีไหม
หนูมีค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เกลไอพอสมึงกี้มึงฟุกอ่ะ
เอาใหม่
ไอ้ก้า
เอาใหม่
ไอ้พอส
เลย
ล่วงแล้วไอพอแพ้แล้ว เก่งมากมิเกล บอกแล้วเมื่อกี้พอมันฟุก
มิเกลไอ้ทอนเรียกแฟนว่าอ้วนอย่างนี้เลย อ้วนอ้วน
แล้วเขาเรียกมาว่าอ้วนด้วยป่าวะ
ตัวเท่ามดไอสัตว์กูมันเนี่ยต้องเรียกอ้วนไอ้ควายเฮียโง่นะ
อ้วน
กูคน
เกลอีกรอบหนึ่งวัดเวทเลย
ไม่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 มึงแพ้แล้วพอสมึงแพ้แล้วมึงแพ้แล้ว
จบ
เป็นผู้ชายยอมยอมบ้างเพื่อน
อุ้ยโห
แพ้แล้วแพ้แล้ว
ได้ได้เพื่อนยอมก็ได้
แม่งแมนจัด
อ้วน
อ้วนตัวรู้
เฮ้ย
ชอบชอบ
เกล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  นี่ แบบเป็นไปได้ไหมถ้าแบบช่วงเนี้ยแก๊งพี่แบบเจอศึกหนักอะแล้วตอนรับมันขาดคนอะ เกลเกลเป็นตอนรับนั้นได้ไหม
เบบี
คิดว่าเป็นได้ไหมคิดว่าเป็นได้ไหม
เบบีกับอ้วงเลี้ยง
ได้เสมอ
ใช่เหรอ แค่บอกจริงเหรอ
แค่บอก
ไอ้กากาคุณได้140แล้ว นู่น
หรือเปล่า
41
ตลอดที่41นะ
กูถามเขาแล้วเขาบอกว่าได้ตลอดอ่ะ
มึงไม่รู้เหรอ
คือเดวอ่ะไม่ค่อยว่างแต่เดวมาช่วยตีได้
ไปไงเพื่อน
เอาแล้ว
เอาละ
ล็อตนี้เอาแล้ว
เข้าสู่อำนาจมือไอต่อคองโกอีกแล้ว
ไอ้เฮีย
หนีหลุดพ้นไปแล้วเกลจะกลับมาอีกเหรอ ยุคไอต่อนี่มืดเลยนะ
ยุคไปต่อนี่ก็คือ ถ้าสมมติว่าคุยแผนนี่คุยได้รอบเดียวด้วยนะ
สู้ได้เสมอ
อ๋ออันนี้คือน้องหนีต่อเหรอ
หลุดพ้นจากไอต่อไปแล้วกลับมาอยู่
โอ้โห
ไอต่ออีก เอ้ย
ไปขึ้นเก้าอี้มา
โอ้โห
ครับพี่ โหแบบ
เบมขอเวลาหน่อยครับพี่
ขึ้นง่ายพี่ก็ขึ้นไปแล้วนะเกล
โอ้โหผมโดนกระทืบทุกวันเลยครับพี่ผมพักก่อนเดี๋ยวนี้ ขอหมดแล้วหมดตู้
เอางี้ตอนจะขึ้นเก้าอี้เป็นเกียร์เดินเดินมาส่งได้ไหมส่งแกกล้าขึ้นเก้าอี้อ่ะ ถ้าตอนรับมันว่างอ่ะ
ต้องรอซุ้มกระบี่ด้วยไหม
ได้ครับอ้วนได้ครับอ้วน
ได้กู
แล้วถ้าวันนี้พี่ขึ้นเก้าอี้นี่เดินมาส่งด้วยไหมเนี่ยเกล
ไม่จะขึ้นวันไหนล่ะ
โอ้โหงานช้าง
ถ้าจะให้พูดก็พูดยาก มันจะมีทางที่แบบ ต้องลุยอีกเยอะเลยอะ
ช่วงนี้ทางเบี่ยงผู้พี่ต้องเสี่ยงเดินอ่ะ
คำคมมันเยอะเว้ย เออเนี่ยน้องบอกว่าวันไหนถ้าแบบว่า แบบผู้ซ้อมอะไรเงี้ยเขาหาไม่มีอ่ะเขาบอกว่า เดี๋ยวจะชวนไปซ้อมด้วย20 20ผมเลยบอกว่าได้เลย
ไม่
เล็งเลยนะ
แต่ถ้าคนขาดมิเกลบอกไปได้นะไปมาได้นะ
อะไรนะ
ถ้าคนขาดอะมิเกลบอกมาได้
ใช่ถ้าแค่ตีอะแต่เดียวไม่ได้มาเล่น
เออ
เอาไปล้วงปืนไงตัวล้วงปืนชั้นดีเลย ทำได้เลย
นั่นแหละเพื่อน
พี่ก้าโดนล้วงแล้วเหรอ
ฮะ ไม่ใช่มันไม่ใช่
ปืนเหรอ
เราอะมาไล่ล้วงพี่
หนูล้วงแล้วใช่ไหมล่ะหนูรู้เนี่ย
เราอะไรมาไล่ล้วงปืนแต่พี่เล่นปืนไง
วุ่นวายแล้วทีนี้
เดี๋ยวนี้ล้วงยากแล้วพี่ไม่ลงมาให้ล้วงแล้ว
ดีกว่าเครื่อง
ใช่เปล่าต้องลองดูนะ
ไม่ใช่ ล้วงยากแล้วพี่ไม่ให้ไปล้วงง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
วุ่นวายแล้วโอ้ยเฮียแปลว่าเมื่อก่อนก็ล้วงง่ายดิที่เนี้ย
เอามาล้วงง่ายดิเมื่อก่อนออนฟุต
อ๋อแล้วไป แม่งมับเขาให้เลยตะเกีย
เมื่อก่อนเจอบ่อยเดี๋ยวไม่ค่อยเจอ
อ๋อโอเคมีหน้าแล้ว
งอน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  อย่าดิ
กูไม่ได้อะไรเลยมึงอะตัวเริ่มไม่ชิบหายกูแค่คนตามกูแค่มับเขาให้อย่างเดียว
อย่าทำให้เป็นอย่างนี้ได้ปะ
ไม่
กูไม่ได้เริ่มเลยกูสาบาน
ถ้าล้วงรอบหน้าพี่สวนนะบอกเงี้ย
นี่เดี๋ยวไปซ้อมเนี่ยเดี๋ยวเล็งเลยนะหัวจุกอ่ะ โอเคไหมเกล โดนแน่
20
20
สล็อต41ตึงจัด
ใครแกล้งน้องก็แบบโดนน้องวีนแน่
ร้อย41แก๊งเรานะ
งั้นต้องรีบดึงเก้าอี้
ทำไมต้องรีบ
อ๋อหนูจะได้มา พี่ก้านี่รถคันนี้อ่ะมันขับดีมากเลย หนูไปขโมยของใครไม่รู้ขับมา
ฮะ แล้วมาจอดไว้หน้าบ้านพี่อะนะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่รถ
อ๋ออันนี้เอาผ่านมัน500,000เอง ขับดีเอาไว้ขับเล่น
มันหนูซื้อแล้วเปล่าหนูจำไม่ได้
นี่ รู้จักคนนี้ไหมจำคนนี้ได้ไหม
คนไม่รู้เรื่องครับเล่นไปจบแชทก็รู้เรื่องเลย
จำคนนี้ได้ไหม
จำได้
ใคร
ใครวะท่ะ หนูจำได้
เซิร์ฟเปิด
ใครชื่ออะไร
นะอย่าฟัง
เวกัส
บางทีเขาอาจจะเปลี่ยนสีผมไงแต่ขอเสียงหน่อย
ไหนทักทายสิ
เวกัส
เดี๋ยวครับ
ชื่อเวกัส
เวกัส
พี่ปอน
จำไม่ได้ได้ไงมันเล่นไม้ให้ดีเคนี่ ไอเวนะ
พี่เวกัสเหรอ
พี่เวกัสเวกัสไหนอะ
มึงใครเนี่ย
พี่เวกัสเหรอเวกัสไหนอะ
มึงใครเนี่ย มึงใคร
ใช่ไหมพูดมา
ใครอ่ะ
เวกัสไงเมื่อก่อนที่ชอบ เล่นกับหนูไง
เหรอคะ
เฮ้ยนี่ไม้หนึ่งแก๊งพี่เลยนะ
อ๋อ โอเคค่ะ
น่ารัก
นั่นแหละนั่นแหละ อ๋อเวกัสไงที่ตัวขาวใช่ไหม
ตัวดำๆอ่ะ ไม่ใช่ตัวขาว
ที่กระจังหน้าไม่มีป่ะกระจังหน้า
เฮ้ยไม่คนจังหน้านี่ปาดหน้าเลยสัตว์ล้อลอยคาร์บอน
ที่ผมยาวนะ
เออผมสั้นนี่เฮีย
ไม่หิวเหรอ
น่าจะคนละเว
หิว
เดี๋ยวพี่วิ่งไปหยิบเก็บของก่อน
เมื่อกี้มัน
พี่กามีสาวใหม่ปะ
โอ้โห เวลาไหนไม่มี
บอกให้
ทำไม
จะบอกกูบอกว่าไม่มีมึงก็จะบอกให้มึงนี่จะเอาให้ได้จริงๆเลยนะ วันๆมันเห็นนั่นอะไรสัตว์วันๆแม่งยืนอยู่แต่บ้านกันเนี่ยหน้าตู้เลเบลสองที่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ส่งของแก๊งครับ
ส่งของแกงแล้วก็
ใช่ครับ
แกงไงเซ็ตของ
ถูกต้องครับ มีอยู่สองอย่างครับ
ซื้อของ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
สามอย่างครับ
แค่นั้นเหรอไม่ไปไหนเลยเหรอ
ถูกไม่เคยไปแลน้ำตาลอีกเลยครับ
ไหมคะ
ไม่มีครับถ้ามีพี่เตะทิ้งให้หมดเลยครับไม่มี จะว่ามาปุ๊บมับคงให้อย่างนี้เลย
อะไรอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรเพื่อน
ไม่มีอะไรเพื่อน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น something like that ไปดีกว่าครับอ้วง ครับอ้วงไปดีกว่า
ไปไหนวะ
เรายาที่โพไว้ไม่เสร็จอ่ะ
เออมียาที่โพไว้อะที่อยู่ในตู้พวกมึง
เออ
มันเหลือเยอะไหม
กูเหลือ900ใบกูเหลือ900ใบ
โอ้ย900ใบสบาย
โอ้ยของกูเหลือ160
โอ้สบายเดี๋ยวไปช่วยกัน
โอ้โหแม่งไม่จะใช้งานแล้วครับอ้วงไปพวกเรา ไปก่อนก็ได้
โอ้เพชรสบายมาเยอะแล้วเพชรลำบากบ้างเธอ
น่ะไปไอ้นุกมันเล่นกูแล้วไปเร็วรีบไปเลยสัตว์แต่แม่งจะถึงกูแล้ว
บ้านกูอยู่นะเนี่ยบ้านกูอยู่คนหนึ่งนะโพได้นะ
มึงก็เอาไปให้เขา
ไม่ใช่บ้าน
ช่วยโพมันเป็นเศษ
บ้านมาอยู่สองคน ใช่ไหมวะ
อุ้ยโอ้
เนี่ย บ้านอาเจเนี่ยคนอีกคนนึงนะเนี่ย
มันน่ารักเนาะ นี่ ตุ๊กตาที่มึงซื้อมา
อ๋อไม่ใช่หนูเหรอ
ฮะ
จบเสีย
โง่ชิบหายเหี้ยพูดเหี้ยไม่รู้
เสียเลย โอ้ยเฮียพูดเลยไม่คิดไอ้เฮียนี่แม่งเออนั่นแหละเออเป็นผู้ชายยอมรับขอโทษไปเฮีย
มันอ้วนเนี่ยดูดิ
เป็นเกมที่พูดติดขัดไอ้เหี้ย
กูเป็นนั่งทับมึงไง
วันนั้นพาไปเรียนพูดคิ้วเลย
เออ
ใช่
งงเหมือนกัน
ตัวกลมเลย
อยู่ดีแม่งชี้อ้วนงงชี้มาที่กูเฉย
ไม่ใช่
กูอ้วนแต่กูไม่เป็นเบาหวานนะเว้ย
น่ารักน่ารัก
แม่งไม่ใช้สเต็ปแลนข่าวเลย
หมายถึงแพนด้าเหรอคะ
อุ้ยหวานหวานเลยชงหวานหวานเลย
หมายถึงหนูอะครับ
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วทำไมไม่รู้ยังไงก็นอนไม่หลับ
เกลถ้าเกลถามดิหมายถึงเกลเหรอ
อะไรเดี๋ยวถามไปแล้ว
นั่นเดี๋ยวถามพี่หมายถึงเกลเหรอพี่ขาวอะ
ไอ้เหี้ยถ้าตอบคนอื่นก็ตามเหมือนกัน
พวกมึงแม่ง
ไอ้เหี้ยถ้าตอบคนอื่นก็รั่วเลยนะมึงไอ้เหี้ยทำไมเล่น
พี่ค่ะไปเปลี่ยนชูกัน
โอเคโทษทีพี่
ใครแดกกระท่อมปะ
กินน้ำเปล่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาเปลี่ยนชุดแป๊บนึง
เฮ้ยเปลี่ยนชุดด้วยเพชรปะ ชุดกูใส่มาหลายวันละ
โอ้โหเพิ่งจะเป็นพี่แหลมให้กูเปลี่ยนชุดอีกแล้ว กูก็ได้เท่าที่จัง
เขาเปลี่ยนชุด